เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวสุรชนีชวานเลขที่ สามสิบสาม อยู่ห้องม ห้าทับห้า วันนี้จะมานำเสนอกระบวนการวิทยาการข้อมูลค่ะ กระบวนการวิทยาการข้อมูลนะคะ คือการเพิ่มข้อมูลให้กับผลิตภัณฑ์ หรือให้กับบริการด้วยข้อมูลนั้นค่ะ นอกจากจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แล้ว ยังต้องเข้าใจเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับการจัดหาหรือประมวลผลข้อมูลอีกด้วยค่ะ เนื่องจากกิจกรรมที่ต้องทำการค่อนข้างหลากหลาย เพื่อไม่ให้สับสนหรือพลาดประเด็นใดไปได้ สามารถดำเนินการตามกระบวนการต่างๆ ตามขั้นตอนสำคัญดังนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนกระบวนการวิทยาการข้อมูลนะคะ มี ห้า ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นตอนการตั้งคำถามค่ะ ขั้นตอนที่ สอง คือขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลค่ะ ขั้นตอนที่ สาม การสำรวจข้อมูลค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล และขั้นตอนที่ ห้า คือการสื่อสารและการทำผลลัพธ์ให้เป็นภาพค่ะ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือการตั้งคำถามค่ะ การตั้งคำถามคือการกำหนดปัญหาที่ต้องการจากข้อมูลที่มีอยู่ด้วยการตั้งคำถามที่เหมาะสมค่ะ เพื่อนำไปสู่ปัญหาและการแก้ไขปัญหา ซึ่งคำถามเหล่านี้จำเป็นต้องเป็นคำถามที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยการดำเนินตามวิทยาการข้อมูลได้ค่ะ อีกทั้งคำถามนี้ควรเป็นคำถามที่ผู้เข้าใจบริบทปัญหาเป็นอย่างดีเลยค่ะ โดยคำถามที่เลือกมาในวันนี้นะคะ ระดับน้ำที่สูงขึ้นจากการละลายน้ำแข็งเฉลี่ยต่อปีคิดเป็นเท่าไหร่ เรามาเริ่มขั้นตอนที่สองกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ คือการเก็บรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูล คือการหาข้อมูลเพื่อนำมาตอบคำถามต่างๆ ที่ได้จากการตั้งคำถามจากขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ซึ่งการเก็บข้อมูลเนี่ยจะต้องอาศัยกระบวนการการเก็บข้อมูลที่เหมาะสมและมีคุณภาพเพียงพอค่ะ เพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึกที่จำเป็น ซึ่งจะนำไปสู่ขั้นตอนการสำรวจข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูลต่อไปค่ะ จากขั้นตอนการเก็บรวบรวมข้อมูลนี้นะคะ ดิฉันได้เลือกใช้แอป Google ค่ะ ซึ่งแอป Google ที่ฉันได้ไปสำรวจมา ดิฉันก็ได้ค้นพบเว็บไซต์ บี บี ซี ซึ่งมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากทีเดียวเลยค่ะ และเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่สามต่อเลยนะคะ ขั้นตอนที่สามคือการสำรวจข้อมูลค่ะ เป็นขั้นตอนการทดลองวาดแผนภาพหรือกราฟข้อมูลในรูปแบบต่างๆ เพื่อพิจารณาภาพรวมของข้อมูลค่ะ ระหว่างการสำรวจข้อมูลจะพบข้อมูลผิดพลาดหรือปัญหาอื่นๆ จากการตั้งคำถามเพื่อการเก็บรวบรวมข้อมูล ซึ่งทำให้ต้องกลับไปดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องค่ะ ดิฉันเลยยกตัวอย่างกราฟของระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีดังกราฟที่ดิฉันนำมานำเสนอให้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนที่สี่ค่ะ เป็นขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ เป็นกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อค้นหารูปแบบเชื่อมโยงกันของข้อมูล ค้นหาจุดผิดปกติ เพื่อทดสอบสมมติฐาน หรือเพื่อตรวจสอบสมมติฐานด้วยทฤษฎีทางสถิติ และการใช้ภาพค่ะ หรือแผนผังกราฟต่างๆ มาช่วยอธิบายการวิเคราะห์ข้อมูลทีละตัวด้วยตัวแปรเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ค่ะ ซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จะต้องวิเคราะห์ข้อมูลที่จำเป็น เข้าใจข้อมูลที่มีอยู่อย่างลึกซึ้งค่ะ จึงทำให้ได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งดิฉันก็ได้นำกราฟนำมาวิเคราะห์การละลายน้ำแข็งที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่าการละลายน้ำแข็งนะคะ เพิ่มขึ้นและสูงขึ้นในแต่ละปีเลยค่ะ ดังกราฟที่ดิฉันได้นำมานำเสนอค่ะ เรามาสู่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนการสื่อสารและการทำผลลัพธ์ให้เป็นภาพค่ะ ซึ่งอยู่ในขั้นตอนที่ห้านะคะ เป็นขั้นตอนการนำเสนอการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากขั้นตอนก่อนหน้านี้มานำเสนอในลักษณะที่ง่าย การทำความเข้าใจและการนำไปสู่การตัดสินใจต่างๆ จากข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ อีกทั้งผู้อ่านผลวิเคราะห์นั้นอาจไม่มีความชำนาญด้านวิทยาการข้อมูล ส่งผลให้อาจไม่เข้าใจในสิ่งที่วัดที่นักวิทยาศาสตร์นะคะ ต้องการสื่อสารค่ะ ซึ่งจากการสำรวจและการหาข้อมูลทั้งหมด ดิฉันก็ได้ผลลัพธ์มาเป็นภาพว่า จากการตรวจสอบภาพดาวเทียมของ อี เอส เอ พบว่าแผ่นน้ำแข็งขนาด เก้าร้อย คิวบิกกิโลเมตร ได้ระเหยจากขั้วโลกเหนือภายในเวลาเพียง หนึ่ง ปีค่ะ หรือน้ำแข็งขั้วโลกเหนือที่กำลังละลายเร็วกว่าที่นักวิทยาศาสตร์เคยคาดการไว้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการส่งเรือดำน้ำเพื่อทำการสำรวจความเปลี่ยนแปลงของแผ่นน้ำแข็งตั้งแต่ปี สองพันสี่ ซึ่งจากผลการสำรวจยืนยันว่ายิ่งปริมาณน้ำแข็งละลายมากเท่าไหร่ ระดับน้ำแข็งที่เพิ่มสูงขึ้นก็เป็นเงาตามตัวค่ะ หากน้ำแข็งละลายด้วยกะด้วยความเร็วอัตรานี้ ขั้วโลกเหนืออาจไม่มีน้ำแข็งภายในเวลา สิบ ปีนับจากนี้ค่ะ นี่นะคะ จากภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดพบว่าน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์ละลายอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจเลยค่ะ ทำให้เกิดการวิตกว่าอาจส่งผลให้เกิดภาวะน้ำท่วมโลกค่ะ เนื่องจากปริมาณน้ำแข็งที่ละลายบนเกาะกรีนแลนด์มีมากพอจนทำให้ระดับน้ำทะเลของทั่วโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง เจ็ด เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ จากการละลายของภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ชีพจรน้ำแข็งเริ่มผิดปกติ เนื่องจากการละลายน้ำแข็งเริ่มมีปริมาณมากขึ้นค่ะ แต่การแข็งตัวกลับมีอัตราที่ช้าและลดน้อยลงค่ะ จากการที่ดิฉันได้ไปสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูลจนได้ผลลัพธ์เป็นภาพนะคะ ดิฉันได้คิดว่าเราสามารถนำข้อมูลที่หาและนำเสนอมาทำเป็นคลิปวิดีโอลงในออนไลน์เพื่อให้คนที่สนใจได้เข้ามา ศึกษาหาความรู้จากคลิปวิดีโอที่ดิฉันทำได้ค่ะ และสามารถเขียนเป็นบทความสำหรับคนที่ชอบอ่านและสำหรับคนที่สนใจสามารถเข้ามาอ่านได้ค่ะ ค่ะสำหรับการนำเสนอวันนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ